ว่าชีวิตนั่นก็เหมือนกับการกินเหล้าแหละิว <Cute. S 1> แต่มันจะมีบางคนที่ทำให้เราสั่งได้ขอสายสิบอสครับเฮีอยอูดตั้งแต่มึงกับไทยไปก็ไม่เจอกันเลยเป็นยไงบ้างวะเปเมาแรงไงมันพ่อู่เลย <laughs> มรดกไป <laughs> กูก็มีสิ่งที่กูอยากทําก่อนตายมึงอยากทําอะไรเนี่ยไปโดดร่มปีนผาบันจี้จ้ามัม้ยังไม่เคยเนี่กูอยากไปเจอแฟนเก่ามึงห้ามบอกว่ากูป่วยหน่อยกูไม่อยากให้มันรู้โอ้ยมันคงไม่รู้หรอก ที่กูอยากกลับไปหาแฟนเก่าเนี่ยเพราะกูอยากไปบอกลาเขาคืออะไรวะความสัมพันธ์มันก็เหมือนแดกเหล้าเนี่ย oh, <man. S 2> วันดึ่มก็จะเมาเป็นหมาไว้เดี๋ยวกูทำค็อกเทลแฟนเก่าให้มึงแดก alice dance <laughs> no tears after the rain มึงไม่คิดจะทำค็อกเทลแฟนเก่าให้ตัวเองแดกบ้างเหรอไอ้ยถ้ามึงนั่งรอกูทำนี่มึงรอถึงเช้านเผอเผลอเล่าที่นี่แม่งไม่พอด้วยกูขอให้มึงแดกแก้วที่สำคัญที่สุดของมึงอะเคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึงเรเอแต่ต้หายอยู่แล้วรักเราเหรอรักเราแล้วทำางนี้เราทำไมวะ กลับไปหาแฟนเก่ามึงเหมือนกลับไปเปิดแผลเขาอีกมึงกลับไปทำร้ายเขาอีก <Nobody knows. S 1> มันจะเป็นเช่นไรถ้าเธออยู่ไกลไกลมีคืนวันมีเวลาเธอร่วมทางกันนานกว่านั้นพีขอโทษหลับตาแล้วฝันตามถึงวันที่สวยงามถึงเวลาที่เลืมตายังคงมีมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันคงดี One for the road แปลว่าอะไรวะมันแปลว่าแก้วสุดท้ายก่อนกลับบ้านไว้